โอไฮโอมินาซังสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยเด้อครับ ก็วันนี้มาอยู่ในดบดนเดอะซีรีส์นะ ก็ วางเล่นไป วันนี้ อย่างที่บอกไปว่าผมจะมาสายฆาตกรนะครับ เพราะไม่โซนแถวนี้ดีกว่าไปโซนแถวนู้นน่าจะ work สุด สวัสดีเจ้า เปลี่ยนบรรยากาศมาเล่นสายฆาตกรบ้างดีกว่า โอ้เสร็จไวนะเนี่ย สงสัย รวมพลัง ไม่เอาแบบหาใครไม่เจอนะ ร้องนะ ผมว่าเขาต้องไปโซนแถวนู้น ให้ตายเถอะ นายทำให้ฉันดูแย่รู้ตัวไหม เราจะปล่อยเขาไปก่อน เราบอกให้ นั่นไง โอ้ เป็นงานเป็นการเว้ย สงสัยคอนเทนต์คือแบบ ฆาตกรน้อย นั่นไง อุ้ยยา สวัสดีกา ขอบคุณครับที่เปย์ไม้ อุ้ย อุ้ย มีอาการ สงสารเนะมากดี ระวังนะ บอกแล้วไม่เชื่อ ก็ผมบอกไปแล้วไง ว่าตรงนั้นมันมีนะ อีเตโร สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่ไหนกันบ้างครับ เสียงอะไรดังฮืดฮืด แน่นอนดิผมต้องงานตัวนี้อยู่แล้ว พอดีผมเป็นคน รัก คนคนเดิมวิ่งไว มันมืดเดี๋ยวผมมองไม่เห็นวะคุณผู้ชม น่าจะมืดจนมองไม่เห็น อุ้ยนี่ไม่ได้เด็ก อ่ะปล่อยครับไป ไม่น่าเลยตรงเดิมอีกแล้วนะ ผมก็วางโง่ๆไว้นี้นะไม่ผิดนะ ขอโทษนะ ก็ตาแรกของวันนะครับคุณผู้ชม ตาแรกของวันก็จะได้แค่นี้แหละ ช่วงนี้ติดเอเปะหนักมากเลย ไม่ไปอาทางงานเลย ไม่นะเราไม่เคยโซนนี่ ลืมตัวไปเลยว่าเราไม่เคยโซน ไม่น่าเลยติดนิสัยเยอะๆครับ เฮ้ย เราไปช่วยทุย เราไปเอาคนเดิมก่อนดีกว่า ผมว่ากับดักไม่ช่วย เฮ้ยกดไดฮาร์ป่ะนะหรือไม่ได้กดหรือว่าผมเปิดไปเองวะ ก็คุ้มนะ ผมว่าคุ้มอยู่ ได้ไม้ด้วยล่ะ นี่แปลกๆทำไมเขาไม่ปั่นเครื่องเลย เรียบร้อย เดินกันเป็นขบวนเลย ชึบขอบคุณครับผมต้องการ เฮ้ยทางนี้ทางนี้ เฮ้ยฟังเสียงผิดพลาดไปหน่อย เสียงหายไปเลยว่ะคุณผู้ชม เสียงอะไร ฮึง เฮ้ย ต้องตรวจสอบกันหน่อยแล้วมั้งอย่างงี้ อ๋อ เฮ้ยไม่โดน ผมก็ว่าอยู่เสียงอะไร อ้าว ถึงว่า ไม่ต้องแปลกใจนะครับเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆนะ เฮ้ยเฮ้ย เสียงมันอยู่แถวไหนเมื่อกี้ผมได้ยินอยู่ เราจะลากคนเดินอยู่ไหมอะ เราจะรอน้องคอเดตมา รู้สึกว่าคอเดตนี่เป็นสายรักเพื่อนเอาเรื่อง มาแล้ว ไม่อยากทำหรอก สวย กะแล้วว่าพวกเธอต้องรักเพื่อน เราจะเล็งคนเดิม เดี๋ยวไปทางนั้นระวังนะมีกับดักนะ หยอกหยอกหยอก ขอสักคนนึงเถอะไม่อยากซ้ำหรอก แต่เห็นว่าตัวเธอน่ารักไง เกะกะดะหนึ่งอ้าง มันเหลืออยู่เหรอ เครื่องแต่ละเครื่องอยู่ไม่เป็นที่เป็นทางเลยคุณผู้ชมเอ้ย ผมว่าเขาคงไม่ทำแถวนี้หรอกมั้ง ทำว่ะ วู้ แต่ฮาร์ดไปเพื่อน ปักเข้าไป เราค่อยๆล่าเราไม่รีบ คนนี้ก็เตะท้ายนะเท่าที่จำได้ คุณอยู่ไหน คุณไปที่ไหนแล้ว นี่เจอแล้วคนนี้ก็สเตทท้ายแล้ว สวัสดีจ้า เราปีแอร์นะ มี balance ใช่ไหม ลืมตั้งกับดักไว้ตรงนี้ แต่ก็ไม่เป็นไร ลืมเซตกับดักไว้เลย เราล่าก่อนดีกว่า สายจุกตู้ด้วยว่ะ มันก็จะดูเล่นง่ายเนาะฆาตกร อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจ อะไรวุบวับวุบวับเฉยเลย ได้เวลาหาประตูแล้วจ้า โอเค นี่ไง ยอมแพ้ซะเถอะคนดี ยากอะ ถ้าเขาเจอไอเนี่ย หลุมอะ อันนี้คือจบเลย ฟาก สวย เราจะวางดาวไว้ก่อนเผื่อเขามีแทงหลง โอ้ย ถ้าวางดักไว้อย่างเงี้ยผมก็ตายเลย เสาอยู่ไกลไกล ไม่ต้องห่วง เธอจะตามเพื่อนเธอไปแล้ว เดี๋ยวเวลาตัดไม้แล้ว วันนี้เราจะทำอะไรดี อ๋อ ประตูอยู่นี่ เย้ เก็บฟรีดีใจ สวัสดีอาระ คุณผู้ชม คลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่า ก็จบแล้วอะ แล้วต้องขอบอกไว้นะที่นี้เลยว่า การเล่นนี่คือ อันนี้มันคือตาแรกของผมนะ ตาแรกของวันเลยเพราะ ก่อนหน้านั้นไปเอเปกยาวๆเลยผมอะ ก็ พยายามที่จะเล่นให้ได้ดีที่สุดนะ ก็ ตอนนี้จะมาเอาดีทางด้านเซอร์และไอ้ killer อย่างที่ผมเคยพูดไปนะ เพราะว่า ผมเจอฆาตกร AFK บ่อยจนผมเริ่มไม่อยากเล่นแล้วนะ และผมเสียดายเกมไงเกมมันยังดูหนุกอยู่สำหรับผมไง ก็เลยมาเอาดีทางด้านนักฆ่า killer ดีกว่า ก็ถ้ามีเรื่องผิดพลาดประการใดไม่ว่าจะเป็นการเล่นที่ดูแบบอ่อนเกินไปหรือว่าอะไรเกินไปผมก็ต้องขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมยัง tier ต่ำอยู่เป็น rank ต่ำอยู่นะ ก็พยายามจะดีดตัวเองขึ้นไปให้อยู่สูงๆ ถ้ามีเรื่องผิดพลาดผมก็ต้องขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ คลิปหน้าไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย